โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ ธนูว่าวตัวนี้นะครับเป็นว่าว เพิ่งทำเสร็จใหม่นะครับ ก็เป็น ว่าวขนาด155เซนติเมตรนะครับ หรือเมตร50ธนูนี้ก็จะเป็นธนูใบขวดโค้กนะครับ คันยาวอยู่ประมาณ145นะครับมันจะเล็กกว่าว่าวหน่อยนึงเพราะว่าผมลองชั่งดูแล้วมันพอดี เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้ครับ